โอเคค่ะ ก่อนอื่นทักทายเนาะ สาวผู้ไทยมาทักทายสวัสดีสู่คู่สุคน มื้อนี้ก็เป็นส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แล้วเนาะ สาวผู้ไทยสะใภ้สวีเดนก็ขออวยพรให้เพื่อนๆ พี่ๆ พี่น้องทั่วโลกสุขุสุคนเนาะ Happy New Year จ้า ขอให้เป็นวันดีสุขสันต์วันปีใหม่จ้า อยู่เมืองไทยกะ ขอให้เป็นวันดี ขอให้มีความสุขอยู่ดีมีแห้งอยู่แดงมี เด้อจ้า สาวผู้ไทยมีสามารถไลฟ์สดได้จ้าเข้าไปสามรอบก็เด้งคืนเด้งคืนจ้า สงสัยเขาจะปิดปีใหม่อะ <laughs> จะปิดปีใหม่สาวผู้ไทยมีสามารถไลฟ์สดได้แต่สาวผู้ไทยกะ มาพูดคุยทางวิดีโอเอาจ้า โอเค สาวผู้ไทยมีความเมื่อวานเนี่ยมันเกิดประเด็นขึ้นมาเมื่อวานเนี่ย สาวผู้ไทยกะเยอะยังมาพูดคุยเรื่องนี้เหรอจ้ะมันเกิดประเด็นขึ้นว่าเมื่อวานสาวผู้ไทยน่ะ ช่วงค่ำๆของสวีเดนมันมี คนติ้งเข้ามาใน Messenger ของสาวผู้ไทย เมื่อวานในสาวผู้ไทยก็ลงคลิปรัวๆลงลงคลิปเรียวนะจ๊ะ เมื่อวานเนี่ยสาวผู้ไทยก็ลังลงคลิปเดียวแล้วเขาก็เข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วเขาก็เข้ามาคอมเมนต์สาวผู้ไทยแล้วเขาก็บอกว่าคุณต้องการเงิน แปดพัน บาทไหมครับ คุณเป็นผู้ที่โชคดีคนหนึ่ง ผมต้องการให้เงินคุณ แปดพัน บาท มีต้องเอ่ยชื่อเอ่ยนามสาวผู้ไทยก็เขียนไว้อยู่ แต่สาวผู้ไทยมีเอ่ยชื่อเอ่ยนามแล้วกันเนาะเป็นบุคคลที่ สาวผู้ไทยก็ไม่รู้จักเหมือนกัน เสนอเงินให้สาวผู้ไทย แปดพัน บาท สาวผู้ไทยไม่เคยเจอแบบนี้เลยนะเนี่ยตั้งแต่มาทำคลิปรีวตั้งแต่มาเป็นครีเอเตอร์มือมือใหม่นี่จ้ะสาวผู้ไทยว่าโอ้ยแต่สาวผู้ไทยก็ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณหลายๆ <laughs> สาวผู้ไทยขอบคุณหลายๆ สาวผู้ไทยไม่ไม่คิดไม่ฝันมาก่อนนะว่าสาวผู้ไทยจะมีคนอุปการะคุณสาวผู้ไทยตั้งเงิน แปดพัน บาท เป็นของจริงหรือเป็นลวงหรือเป็นอะไรก็ สาวผู้ไทยก็ดีเจอคือเก้าจ้าขอบคุณหลายๆ กดไลค์กดแชร์ให้สาวผู้ไทยนะแต่สาวผู้ไทยกะพิมพ์ตอบเขาไปว่าไม่จ้า สาวผู้ไทยพิมพ์ไปแค่นี้สั้นๆเนาะ สาวผู้ไทยเป็นอีอย่างที่แบบว่าเออ นี่สาวผู้ไทยเจอมาทุกคนก็คงจะเจอบ้างคนก็คงจะเจอเหมือนสาวผู้ไทยเหมือนกันเนาะสาวผู้ไทยอยู่สวีเดนสาวผู้ไทยชอบทำงานแบบนี้ ชอบ เนี่ยชอบ เอาเวลาว่างมาทำครีเอเตอร์มือใหม่มาทำแบบนี้ลงคลิป ไลฟ์สไตล์ของตัวเองแบบนี้สาวผู้ไทยชอบแบบนี้ทำงานกับ โลกออนไลน์แบบนี้สาวผู้ไทยเป็นอะไรที่ชอบมากมันเป็นความคิดของตัวเองมันมีไอเดียของตัวเองที่เกิดขึ้นในสมองเนาะสาวผู้ไทยชอบแบบนี้แล้วก็ขอ บคุณขอบคุณขอบคุณ ขอบคุณอีหลีจากใจสาวผู้ไทยสะใภ้ SasinaSweden เนาะ ที่ เอ็นดูสาวผู้ไทยสะใภ้ SasinaSweden กด เอ็นดูแล้วก็เยอะมอบเงินรางวัลนะตรงนี้ให้สาวผู้ไทยสาวผู้ไทยก็โอ้ยขอบคุณหลายๆด้วยจ้า ขอบคุณมากๆ สาวผู้ไทยกะ ขอบคุณถึงความหวังดีของคนนั้น ถ้าเขาคิดดีทำดีก็โอเค ดีไป ถ้าเขาคิดไม่ดีก็ ก็แล้วแต่ คนคนนั้นเนาะเขาคิดดีทำดีสาวผู้ไทยก็ไม่รู้หรอกจ้าสาวผู้ไทยก็ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณอีหลีขอบคุณจากใจ <laughs> สาวผู้ไทยกะไม่คิดไม่ฝันเนาะว่าจะมีคนรักคนเมตตาคนเอ็นดูสาวผู้ไทยสะใภ้ SasinaSweden ทำคลิปเรียวเราก็ตั้งใจทำคลิปริวเราก็ตั้งใจทำตั้งใจทำส่งงานส่งอะไรได้เต็มที่สาวผู้ไทยนี่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะล้านเปอร์เซ็นต์เลยเนี่ย สาวผู้ไทยนี่ตั้งใจทำมากๆ ส่งคลิปตั้งใจทำคลิปไลฟ์สไตล์ของตัวเอง สาวผู้ไทยจะชอบแบบนี้และสาวผู้ไทยจะมีการออกข้างนอกบ่อยๆ ครั้ง บ่อยๆ ครั้งแล้วก็เป็นพวกภาพบรรยากาศอะไรเงี้ย สาวผู้ไทยจะชอบแบบนี้มากกว่า สาวผู้ไทยชอบมาก สาวผู้ไทยทำแบบนี้ สาวผู้ไทยมีความสุขเนาะ มีความสุขนะการได้พูดคุยกับเพื่อนๆพี่น้องใน ในโหมดมืออาชีพแบบนี้ สาวผู้ไทยขอบคุณหลาย ๆ เด้อขอบคุณมากๆ ขอบคุณสุดๆ จากใจสาวผู้ไทยสะใภ้ SasinaSweden และคนที่หวังดีกับสาวผู้ไทย ต้องการที่จะมอบเงินให้สาวผู้ไทยสาวผู้ไทยก็ขอบคุณอีหลี เนาะขอบคุณมากๆอ่ะวันนี้ส่งท้ายและส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงมี มีเงินมีทองปังปังรวยรวยๆเนาะสองศูนย์สองสี่สองห้าหกหกหกเจ็ดแล้วก็ขอให้คิดสิ่งใดขอให้มุ่งมั่นปรารถนามุ่งมั่นจงทำความดี มุ่งมั่นทำความดีมุ่งมั่นสู่ความสำเร็จ สองศูนย์สองสี่ ปังปังรวยรวยสุขุสุขคนเด้อจ้า ปังปังจ้า